สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศนั่นเองเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็จะมีการแปรปรวนเอามากๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ภาคอีสานก็จะมีอุณหภูมิลดลงและก็หนาวเย็นมีฝนตกมีลมแรงลมหนาวด้วยเช่นเดียวกันและก็อุณหภูมิก็ลดลงมากพอสมควร 3-7 องศากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาคใต้ก็จะเจอฝนหนักมากหนักพอประมาณเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามีฝนตกหนักที่ไหนกันบ้างที่ทางภาคใต้แล้วก็จะมีจังหวัดอะไรบ้างที่จะโดนฝนเดี๋ยวเราก็มาเล่ามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องกันนะครับผมพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันเลยก็มีจังหวัดชุมพรมีอำเภอท่าแซะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็อำเภอบ้านนาสารจังหวัดนครศรีธรรมราชก็อำเภอช้างกลางอำเภอชะอวดจังหวัดพังงาก็อำเภอกระปงจังหวัดพัทลุงก็อำเภอป่าพยอมและจังหวัดสตูลก็อำเภอควนโดนนั่นเองครับนี่คือจังหวัดที่เราจะเตือนภัยสำหรับการระวังภัยที่ฝนจะตกหนักใน 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันนั่นเองครับแล้วเราก็มาดูพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 2 เมษายนก็คือวันนี้ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วทำให้อุณหภูมิจะลดลง กับมีลมแรงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียสภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกขอให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงระวังอันตรายและผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองกันด้วยนั่นเองครับ สำหรับทางภาคใต้ก็มีความหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนกลางมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในวันที่ 2 เมษายน 2565 ส่งผลให้ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขึ้นลม บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวที่เรามาเตือนภัยกันสำหรับวันนี้สำหรับทางภาคอีสานและภาคเหนือภาคกลางก็ที่มีอุณหภูมิลดลงก็ต้องทำให้ตัวเองอบอุ่นหาเสื้อผ้าหนาๆใส่กันด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ